สายด่วนมา มีคนไม่ทันเยอะใครอยากแคปขอคนละแชร์ ใครอยากแคปขอคนละแชร์ค่ะทุกคนขา ใครอยากแคปขอคนละแชร์แม่นรินขอเลขอัดเลขอัดน้องเนทอยู่ในห้องแล้วนะจ๊ะเลขอัดน้องเนทอยู่ในห้องแล้วนะคะทุกคนขาแต่ถ้าใครอยากแคปขอคนละแชร์ก่อนถึง500แชร์แม่นรินให้แคปเลยมาเลขอัดน้องเนทแล้วก็สายด่วนแม่นรินถึง500แชร์แม่นรินให้แคปเลยไม่ลีลานะจ๊ะให้แคปเลยนะจ๊ะไม่ลีลาเด้อทุกคนเด้อใครอยากได้ใครอยากโดนวันนี้คนละแชร์ด่วนๆคนละแชร์ด่วนๆมื้อนี้มีเล่าผู้ใดอยากฟาดเล่าผู้ใดอยากฟาดเล่าแชร์เลยจ้าแชร์เลยค่ะทุกคนค่ะ500แชร์นะ700คนจ๋า800คนจ๋าเดี๋ยวแม่นรินเช็คนะคะ500แชร์นะ500แชร์นะคะทุกคนขามา เดี๋ยวขอดูแชร์ก่อน ขอดูแชร์ก่อนทุกคนขาห้อง VIP รอรับเราลิงก์ด้านล่าง ใครรอรับเราวันนี้นะจ๊ะเพราะว่าแม่นรินจะไลฟ์สดรอบนี้คือรอบเย็นจะไม่ไลฟ์แล้วนะรอบเย็นจะไม่ไลฟ์แล้วให้รอในห้องอุ่นๆเลยลาวเดี๋ยวพาฟาด3ตัวเพราะว่าเมื่อคืนนี้3รัฐเราแตก3ตัว3รัฐแตก3ตัวดาวโจนเราเด้งๆนะคะทุกคนจ๋าปังไม่ไหวปังไม่ไหวเลยใครอยากรอวันนี้ใครอยากรอเลขนะคะวันนี้เลขลาวพัฒนาให้อยู่ในห้องนี้ห้องสุดท้ายท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณ 1,000 คนเข้าไปแล้วให้บอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินเดี๋ยวแม่นรินให้แคปสายด่วนเดี๋ยวแม่นรินให้แคปสายด่วนพร้อมกับทุกคนจ๋า พร้อมกับเลขอัดน้องเนท แต่ทุกคนอยู่ในห้องรอรับลาวคลิกที่ลิงก์รีบเข้าเลยเพราะห้องนี้จะได้ลาวก่อนใครเพราะแม่นรินจะไม่ขึ้นไลฟ์สดแล้ววันนี้พอขึ้นตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วทุกคนจ๋าขึ้นตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วเพราะฉะนั้นแล้วขึ้นรอบนี้รอบเดียวพอเราถ่าในห้องอุ่นๆเลย 1,100 คนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะห้องนี้จะเป็นห้องวางลาวพัฒนาเพราะลาวงวดนี้จะเป็นคกที่6คกที่6แตกติดงวดที่แล้วแตก3ตัวพร้อม2ตัวงวดที่แล้วแตก2ตัว3ตัวเด้งๆคกที่6ใครอยากรอในห้องท้าวเวสสุวรรณเพราะว่าแม่นรินไม่ไลฟ์แล้วนะไลฟ์แค่นี้คือเปิดห้อง VIP นี้คือพอแล้วพอแล้วไม่ไลฟ์อีกแล้วเดี๋ยวแม่นรินให้แคปนะคะรัฐบาลไทยสายด่วนแม่นรินพร้อมกับเลขอัดน้องเนททุกคนจ๋าพิมพ์แคปมาเลยพิมพ์แคปมาเลยค่ะพี่จ๋า พิมพ์แคปมาเลยค่ะแอดแล้วน่ารักมากๆเลยแอดแล้วน่ารักมากๆเลยจ้ะพี่จ๋ารอราวพัฒนาในห้องอุ่นๆเลยเพราะว่าวันนี้แม่นลินจะไม่ไลฟ์แล้วนะรอในห้องอุ่นๆเดี๋ยวให้แคปนะคะพิมพ์แคปมาเลยแนวทางนะคะสายด่วนนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะทุกคนจ๋าทั้งสายด่วนทั้งเลขอัดน้องเนทเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อตรงกันโดยไม่ได้นัดหมายคล้ายกันโดยไม่ได้พูดจากันเลยค่ะทุกคนค่ะต่างคนส่งให้กันต่างคนต่างอึ้งต่างคนต่างอึ้งนะคะทุกคนอ่ะเตรียมแคปเช็ดหน้าจอดีๆทุกคนใครเป็น FC ลาวถ้าพลาดไทยเดี๋ยวแม่นลินตีคืนลาวให้นะ
โอเคนะก็ไม่รู้ว่าเลย
วันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะลาวพัฒนาเราก็มาแรงมากๆ6งวดงวดนี้งวดที่6เราต้องพิชิตงวดที่6ด้วยกัน
อ๋อ
ใครไม่อยาก
พ่อจะเอาใช่ไหมโอเค
แบบ ไปเสียเงินที่ไหนนะคะเป็นห้องแนวทางฟรีมาติดตามแม่นรินน้องเนทแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายลิงก์ด้านล่างเลยลิงก์ด้านล่างเลยนะคะมาแคปเลยจ้า
พ่อจะเอานะ งั้นมาอัดคลิปก่อนนะ อัดคลิปเสร็จแล้วหนูไปเอาข้าวแล้วก็ให้มากิน กินตรงนี้เหรอโอเคได้ได้
5วินาทีนะคะกับแนวทางนะคะสายด่วนรัฐบาลไทยแม่นรินนะจ๊ะ5วินาทีสายด่วนนะคะทุกคนจ๋าใบเขียวใบที่2สายด่วนแม่นรินนับถอยหลังนะ5 4 3 2 1 0มา อัดไทยน้องเนทจ้ะ5 4 3 2 1 0มา ให้ทุกคนโชคดีวันนี้แม่นรินจะไปคำนวณลาวต่อให้ทุกคนปังๆกับท้าวเวสสุวรรณลิงก์ด้านล่างนะคะ